สวัสดีครับ Up to me คันที่นะครับ กับการเดินทางไป สังขละบุรีนะครับ ก็มาถึง อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายนะครับ อี พี สุดท้ายก็จะเป็น อี พี ขากลับ นะครับ ขากลับก็เราจะเริ่มจากตลาดของสะพานมอญนะครับ ฝั่งมอญ นี่ก็จะเซตสปีดภาพรัวๆนะครับ เพราะว่าภาพขามาเนี่ยมีแล้ว แล้วก็มันเส้นทางไม่ยุ่งยากนะครับ ก็เลย สปีดเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นคนละอาทิตย์นะครับ เป็นอีกอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ อาทิตย์ อ่า อาทิตย์ไหนนะ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ เป็นช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สาม อ่า สามสิบ สามเอ็ด ครับ ก่อนหน้านี้คลิปชุดๆก่อนหน้านี้นะครับ จะอยู่ในวันเดียวกันก็คือ อ่า สัปดาห์ที่วันปิยมหาราชนะครับ อันนี้มาเที่ยว มาเที่ยวเพิ่มอีกนะครับ เส้นทางทางลงนะครับ ก็ ด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับ อย่างช่วง อ่า เช้าๆเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่อาจจะจอดรถไว้ข้างบนนะครับ แล้วเดินมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ ฉากหลังก็จะมีสะพาน สะพานมอญอยู่ นะครับ แล้วเราก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านหน้าตชดนะครับ ผ่านอำเภอนะครับ ผ่านอำเภอสังขะ ซอยหน้าโรงพยาบาลนะครับ ผ่านวัด ไม่แน่ใจชื่อวัดนะครับ ช่วงเวลาที่ขับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็รถก็ แต่ช่วงนี้นะครับ สองอาทิตย์ที่สังเกตมานี่ก็คือว่าไม่ ไม่มีนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจว่าคนไปทางฝั่งปีล็อกหมดหรือเปล่า แล้วก็ไม่มาฝั่งนี้ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวถ้าไงถ้าจะไปเที่ยวปิล็อกอีกก็จะ อาจจะดูนะครับ อันนี้จะเป็นทางไปถ้าเลี้ยวขวานะครับไป ปั๊มปอตอทกับด่านเจดีย์สามองค์นะครับ นี่เราก็จะกลับแล้ว นะครับ ก็ใช้เส้นทางสามสองสามนะครับกลับ ตะกี้ไม่ได้สโลว์นะครับ แต่ผมขับรถช้าอยู่แล้ว แล้วแล้วเดี๋ยวอาจจะมีไปเที่ยวนะครับ มีให้รีวิวเส้นทางเรื่อยๆนะครับ อย่างปีล็อกเนี่ยก็มีการ ซ่อมทางนะครับ มีการทำเส้นทางใหม่เดี๋ยว ถ้าไงมีโอกาสจะ ไปดูนะครับ เราก็จะรีวิวเส้นทางให้ ทีนี้ขากลับเนี่ยนะครับ เส้นทางที่จะรีวิวเนี่ยจะรีวิวอยู่สองท่อนนะครับ ก็คือท่อนนี้ นะครับ ก็คือขาขึ้น ขาขึ้นยาวๆนะครับ ประมาณกิโลหรือสองกิโลประมาณนั้นนะครับ วิธีการสังเกตว่าจะมีขาขึ้นยาวๆเนี่ย มันจะมี barrier หินกั้นอยู่นะครับ เป็นปูนนะกั้นอยู่ ทีนี้ส่วนตัวผมไม่ชอบให้มีรถ ขับอยู่ข้างหน้านะครับ เพราะเราใช้รถเกียร์ธรรมดาแล้วก็ เราก็ขับช้าอยู่แล้วด้วย ก็จะเปิดไฟให้แซงนะครับ ถ้ามีจังหวะ รอได้ก็ให้เขาไป ยาวๆไปก่อนนะครับ ทิ้งช่วงห่างไปก่อน อ่าหลังจากตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นยาวๆเลยนะครับ ประมาณกิโลหรือสองกิโลเนี่ยนะประมาณเนี้ย นี้ทางขึ้นเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีอยู่สองเลนนะครับ ทางลงมีเลนเดียวนะครับ เพราะว่าเขาต้องการจำกัดความเร็วในการลง นะครับ ส่วนทางขึ้นเนี่ยมันจะมีรถบรรทุก มีรถวิ่งช้าเนี่ยก็จะได้รถเราถ้าเราวิ่งเร็วกว่าก็จะได้วิ่งขวาออกไป นะครับ พอถึงช่วงนี้นะครับก็จะค่อนข้างชันละ ตรงไหนที่ชันๆแล้วอันตรายนะครับ เท่าที่ผ่านมาทางนี้สังเกตว่าถ้าชันแล้วอันตรายเนี่ยจะมีสารอยู่ นะครับ แล้วรถก็จะชอบเอ่อบีบแตรตรงสารนะ คล้ายๆกับเป็นกุศโลบายนะครับ ประมาณว่าไอ้ตรงนี้มันอันตรายนะครับ ก็บีบแตรหน่อย ยังคงชันต่อเนื่องนะครับ อันนี้จะเป็นเกียร์สองนะครับ ใช้ ยังไม่ค่อยได้ใช้เกียร์หนึ่ง ถ้ามาช่วงแรกๆนะครับ สังขละที่เคยขับรถ เกียร์ธรรมดามาช่วงแรกๆก็จะตื่นเต้นอาจจะใส่เกียร์หนึ่ง แต่ว่ามันอู้นะครับ เครื่องมันอู้รอบมันจัดเกินก็เลย หลังๆก็สอง เดี๋ยวต่อไปก็สามนะ ถ้ามาบ่อยๆ อ่า ตรงนี้ก็จะหมด อ่า ทางที่ชันมากๆแล้วนะครับ สำหรับขาขึ้นนะครับ อย่าลืมว่าเราขึ้นชันมากๆ ลงก็ต้องลงชันมากๆ แต่ตอนนี้ก็จะเหมือนกับว่าเป็นเส้นทางที่ให้รถเนี่ยมันได้ผ่อนคลายอิริยาบถได้ นะครับ อาจจะจอดเช็คเบรกเช็คอะไรก็ได้นะครับ แต่จริงๆมันไม่ขนาดนั้น นะครับ มันไม่ ไม่ ไม่ถึงกับ เบรกเกียร์คลัตช์มีกลิ่นนะครับ เพราะว่ามัน มันยังน้อยไปอยู่ ตรงนี้เราก็เห็นว่ามันไม่ค่อยชันนะครับ เป็นทาง ลาดๆขึ้นไปนะครับ แต่จริงๆแล้วก็กินกำลังพอสมควร อ่า ต่อมานะครับ ทางลงละ ทางลงไอ้ที่เราขึ้น ตอนที่เรามาเราขึ้นชันๆเนี่ยนะครับ ทางลง นี่ทางลงนะครับ จุดระวังเนี่ย อ่า จะให้ระวังตรงที่หัวเทลงนะครับ ช่วงหัวเทลงจะมีโค้งที่เป็นโค้งหักศอกอยู่นะครับ สังเกตตอนขามาแล้วมันจะมีหลุมนะครับ เป็นถนนย่นนะฮะ น่าจะข้างหน้า เนี่ยนะครับ ตอนนี้หัวทิ่มลงละ นะครับ เห็นไหมฮะ ถนนเนี่ยมันจะมีย่น พอย่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมัน มันจะไป ลดทอนกำลังล้อ พอล้อต้องไปเสียเวลาตกกับหลุมเนี่ยนะ มันทำให้เรา จะต้องใช้ความระมัดระวัง สูงขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ หมดช่วงนี้ก็มีทางลงอีกนิดเดียวแล้วฮะ ข้างหน้า ก็จะไม่มีตรงไหนชันเท่ากับตะกี้นี่แหละนะครับ อันนี้ก็ เดินทางสบายๆนะครับ นี่ พอหมดตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นจุดพักรถ นะครับ ตรงนี้เคยมาพักแล้วนะครับ เมื่อก่อน มาอวันซ่านะครับ ขับอวันซ่ามา เป็นรถเพื่อนนะครับ ขับมาแล้ว ขับมาตั้งแต่ตั้งไกลนะครับ ไม่เป็นไรพอเจอเนินนี้ เหยียบคันเร่งไปมิด รถก็ไม่ไป นะครับ ปรากฏว่าเหยียบไปเหยียบมารถจะถอยลงเนินซะด้วย ปรากฏว่าเหมือนกับคล้ายๆกับรถมันติดแก๊สนะครับ แล้วทีเนี้ยรถอาจจะไม่ค่อยดูแลนะครับ ก็ฝา ฝา ฝาน่าจะโก่งนะครับ หรือว่า วาล์วยันนะครับ แล้วก็กรองอากาศตัน โอ้โห รอด รอดมาได้ก็บุญละ ดีนะครับ มากับเพื่อนด้วย สมัยนู้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้คือมันมีรถสไลด์ มีบริการรถสไลด์ มีป้ายนะครับ ข้างทางบอกแล้วว่า เออ จะลากจะอะไรเงี้ย มีหมด นะครับ สมัยก่อนไม่มีต้องรอนะครับ ถ้าไม่รอก็ต้องเดินนะครับ เดินไปตามชาวบ้าน หรือไม่ก็ต้องโบกรถเอา ซึ่งเป็นเวลาเย็นด้วยนะครับ อันตราย ไม่มีใคร ไม่มีใครมา อ่า เซอร์วิสเราหรอก นะครับ ฉะนั้นต้องมีความพร้อมนะครับ ต้องเตรียมความพร้อม เราอาจจะเห็นว่าเป็นทางง่ายๆนะครับ เป็นทางแบบ สบายๆ รถอะไรก็ขับได้ บี โอ ก็ขับได้นะครับ แต่ว่าจริงแล้วอาจจะต้องมีเรื่องของการเตรียมความพร้อมทั้ง คนขับเองนะครับ ตัวรถเอง จะได้ไม่เกิด ลักษณะที่จะต้องรอการ service นี้ก็ผ่านพ้นไปหนึ่งจุดแล้วนะครับ จุดที่จะรีวิวให้เป็นจุดสังเกตนะครับ เป็นข้อสังเกตจุดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้มาถึงด่าน แม่น้ำลันตีนะครับ วันนี้หยุดตรวจนะครับ บางทีก็ตรวจนะครับ แต่อันนี้หยุดตรวจขึ้นป้ายชัดเจนดีครับ ก็จอดรถนะครับ จอดรถตรงบริเวณเชิงสะพานแล้วก็เดินเข้ามาถ่ายรูปก็ได้ครับ อย่าไปจอดบนสะพานเลย อ่า แล้วคราวนี้ก็ทางที่เหลือนะครับ ไม่ยากละ ไม่ยากไปกว่าจุดเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ กลับมาจากปะไรโหนกได้ไม่มีทางไหนยากแล้วครับ สำหรับระหว่างทางที่มาสังขละเนี่ยนะครับ สำหรับเรื่องยวดยานพาหนะนะครับ มัน มันจะไม่มีคำว่าฟุกนะ เวลาที่พลาดไปแล้วนี่ ควบคุม สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่ได้ รถก็จะเป็นรถชุดๆเดียวกันที่ออกกันมาเนี่ยนะครับ เราก็จะสังเกตว่าถ้าเราตามรถคันไหนด้วยความเร็วประมาณนี้ นะครับ เราก็จะเจอกันอยู่นั่นแหละ เจอกันทั้งทางนะครับ คันนี้น่าจะเจอตั้งแต่ตอนที่ขึ้นแล้ว แล้วเราก็ให้เขานำไปนะครับ ไปไปมาๆเราก็มาเจอกันอีก ส่วนรถที่ไม่เจอนะครับ อาจจะไปเร็วกว่า หรือไม่ก็อาจจะ แวะข้างทางนะฮะ แวะข้างทางไม่ใช่ลงข้างทางนะ แวะบ้านถึงบ้านแล้วนะครับ ถึงที่พักแล้วอะไรเงี้ย จริงช่วงฝนตกเนี่ยนะครับ อ่า ไซโยกทองผาทองผาภูมิเนี่ยสวยมากเลยนะครับ ฝนตกมา อ่า สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง อ่า ต้นไม้หรือว่าภูเขาหรือดินในภูเขาเนี่ยนะครับ มันจะ ปล่อยหมอกเมฆขึ้นมานะครับ เลียเลียเขาสวยนะครับ บางทีเป็นแนวยาวเลย บางทีเห็นในซอกเขานะครับ ซอกภูเขาเนี่ยจะมีเมฆวิ่งไหลลงมานะครับแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย เดินทางสะดวกนะครับ สวยไม่ต้องเดินทางไปถึงภาคเหนือบางทีนะครับ ระยะเวลามีจำกัด เสาร์อาทิตย์เที่ยวไม่รู้จะเที่ยวไหนนะครับ ก็ มาจังหวัดกาญ วันนี้เป็นงานกฐินนะครับ มีวัด อ่า ข้างทางอยู่ นะครับ หิวก็แวะไปกินข้าวได้ ตอนนี้ก็ประมาณ สองโมงนะครับ สองโมง สองโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ขับรถเรื่อยๆ นะฮะ ฝนตกแดดออกไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ บางทีในอำเภอเดียวกันนะคนละตำบล ใกล้ๆกันแท้ๆนะฮะ ในสังขละตกนะครับ แต่ว่าอย่างห้วยกบเนี่ยไม่ตก ต่อมานะครับ จุดสุดท้ายที่จะมาบอกมาเตือนกันนะครับ ก็คือจุดก่อนขึ้นเกิงกระเวียนะครับ อาจจะเป็นขอบแบรีเออร์ลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ ประมาณ เก้าร้อย เมตรนะครับ ถึง หนึ่ง กิโลเมตรได้ ถามว่าชันแค่ไหนนะครับ มันไม่ได้ชันไปกว่าตรงที่เราเคยผ่านมานะครับ แต่จุดที่จะให้ระวังก็คือว่า จุดนี้รถชอบติดนะครับ ถ้าเราเอาออโต้มาเนี่ย ไม่เท่าไหร่นะครับ มันค้างเนินสบาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอารถ เกียร์ธรรมดามา เคยเจอนะครับ แบบรถบรรทุกติดติดซ้อนกันเนี่ย บริเวณเนินเนี่ย สี่คันเงี้ย นะครับ แล้วก็มีรถนักท่องเที่ยวซ้อนกันอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าอาจจะเลี้ยงคลัตช์ไม่ดีนะครับ รถไหลทำให้ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ดังนั้นตรง ตรงทางจุดเนี้ยมันไม่ได้ชันน่ากลัวนะครับ แต่ว่า ด้วยความคับคั่งนะครับ เนื่องจากตรงเนี้ย ขึ้นไปได้ก็จะเป็นเกิงกระเวียนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ หลังจากนี้ไม่มีทางอะไรน่ากลัวละ ไม่มี ไม่มีอะไรที่จะดูเป็นอันตรายมากแล้วนะครับ เกิงกระเวียก็จะเป็นที่พักนะครับ ที่พักรถที่พักผ่อนหย่อนใจมีร้านอาหารนะครับ มีน้ำตกข้างทางสวยงาม นะครับ สวยกว่าไซโยกน้อยอีกนะ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลี้ยวขวามือนะครับ ตรงแยกเกิงกระเวียนจากทิศทางเดียวกันนี้นะครับ ถ้าแยกขวาไป น้ำตกไดทองช่องนะครับ เป็นน้ำตกเล็กๆ เป็นลำธาร นะครับ ก็ ยังดูแลไม่เสร็จ บำรุงดูแลไม่เสร็จนะครับ เท่าๆที่เช็คดู นี่นะครับ ด้านข้างที่รถจอดเยอะๆ ก็คือเกิงกระเวียนะครับ หลังจากเกิงกระเวียไปแล้วนะครับ เส้นทางไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ส่งเพื่อนๆกัน เท่านี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีคลิปไหนนะครับ หรือว่าอยากจะแนะนำเส้นทางตรงไหนของเมืองกาญจน์ให้ไปเที่ยว นะครับ เอา ขับสองไปก่อนนะครับ ถ้าขับสองไปไหวเดี๋ยวจะพาไปรีวิวเส้นทางให้ดูนะครับ วันนี้ Up to Me กันที่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ